หลวงปู่สาครธรรมาวุโธ ขอเชิญทุกท่าน ร่วมบุญใหญ่ บูรณะ องค์พระประธานโบสถ์วัดสิริกาญจนาราม หรือวัดเขาพุรางบน อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
อันนี้ก็คือ เมื่อต้นเดือนกุมภานี้นะท่านเจ้าคุณท่านปรึกษามาว่าอยากจะทำพระพุทธรูปใหม่ปรับปรุงพระพุทธรูปใหม่ ทำฐาน พระพุทธรูปใหม่ในโบสถ์เพื่อจะฉลองใน เพื่อจะได้ปลูกพัทธสีมาในโอกาสต่อไป แต่ตอนนี้เป็นงานที่เราต้องปรับปรุงภายในของโบสถ์ก่อน ฉะนั้น ในงานปรับปรุงพระพุทธรูป ก็คือเป็นพระพุทธรูปประจำโบสถ์ของวัดสิริกาญจนาฉะนั้นพวกเรามีโอกาสที่ท่านมาปรึกษาก็ถือว่าเป็นบุญหรือเป็นโชคอันหนึ่งที่เราจะได้ทำพุทธรูปในโบสถ์วัดใดวัดหนึ่งนี่เพราะ แต่ละวัดก็มีโบสถ์หลังเดียว แล้วก็พระพุทธรูปก็มีเฉพาะประจำโบสถ์นั้น ที่เราจะได้ทำเป็นหลักฐาน ของวัด ในทางพระพุทธศาสนานั้น ฉะนั้นอาจารย์ก็เลยรับเป็นภาระเลยว่าเดี๋ยวอาจารย์จะเป็นเจ้าภาพกับคณะ ผู้มีศรัทธาร่วมกัน คนละเล็กละน้อยทำบุญ สำหรับปิดทองพระพุทธรูปและปรับปรุงฐานโบสถ์ไอ้ฐานพระพุทธรูป ฉะนั้นในโอกาสนี้อาจารย์ก็ขอเชิญชวนคณะศรัทธา ถ้า ผู้ที่จะมีศรัทธาบริจาคก็ บริจาคมาที่บัญชี ธรรมะทีวีของวัดเวฬุวัน อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีธนาคารกรุงไทย ดังนั้นก็ขอเจริญพร
ร่วมทำบุญบูรณะองค์พระประธาน วัดสิริกาญจนาราม กองทุนละ ห้าพัน บาท หรือตามกำลังศรัทธาได้ที่ ธนาคารกรุงไทย สาขาทองผาภูมิ บัญชีออมทรัพย์ ชื่อบัญชี ธรรมะทีวีวัดเวฬุวัน เลขที่ เจ็ดหนึ่งแปด ศูนย์ หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์เจ็ด แปด สอบถามโทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า เก้า สาม เก้า ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่ร่วมสร้างบุญบารมี บูรณะองค์พระประธาน โบสถ์วัดสิริกาญจนาราม อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี